แม่เล่าเรื่องไปหยกบ้าง
อ่ะเล่ามา
ได้ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เออ
หนูได้เดินมากับคุณแม่
อืม อืม
แล้วคุณแม่ก็ดื้อคุณแม่
ดีดี
แล้วแล้วคุณแล้วคุณแม่ก็ คุณแม่ก็มา
อืม
มาบอกหนู
อืม
ไปหาแฟนก็ทิพย์
อ่า
หนูกลับไปหยิบ ไปหยิบหมอมา แล้วแล้วหนูก็แล้วหนูเอามาเอาคุณหมอมาพันแผลแม่
อื
แล้วจากนั้นหนูเอาเข็มมา
ม
เอามาฉีด เอามาฉีดตรงขาแม่ จากนั้นคุณแม่ก็ดีเลย
ไม่หายเลย
แม่หายเลยแค่นี้แหละจบ
อ่า เอาใหม่เอาเป็นนิทานมั่ง
ไม่เอาแล้ว
นิทานที่เรา เราฟังกันบ่อยๆที่แม่เล่าให้หนูฟังบ่อย
ไม่เล่า
ๆอ่ะนกกระจาบ นกกระจาบนกกระจาบ เอาให้น้องกลัวเลยอ่ะ นกกระจาบ แม่ไก่แม่ไก่ดาวลูกไก่อ่ะดาวลูกไก่
เจอครั้งหนึ่งนานมาแล้วพี่ตากับยายสองคู่ เขา เขาเห็น พระเดินมาเขา
อ่าพระ พระธุดงค์เขามาธุดงค์อ่ะ
พระธุดงค์เดินมา แล้วแล้วแม่ไก่ ก็บอกลูกก็
ลูกไก่ก็ได้ยินตากับยายคุยกัน
ลูกไก่ก็ได้ยินตายายคุยกัน
คุยกันว่า
คุยกันว่าจะฆ่าแม่ไก่
อ่า
แล้วจากนั้นก็ฆ่าจริงๆ
แล้วไง เออแล้วไงต่อ
จากนั้นจากนั้นเขาก็เอาแม่ไก่ไปทำอาหาร
อ่า
จากนั้นพระเจ้าเห็นพระเจ้าก็
เทวดา
เทวดาเห็นเทวดาก็เอา เอาแม่ไก่ขึ้นเลย
ขึ้นสวรรค์เลยแล้วลูก
ขึ้นสวรรค์เลย
แล้วลูกไก่อะคะ
ลูกไก่ก็โดนไฟไหม้ก็เป็นก็ขึ้นสวรรค์เหมือนกัน
อ๋อทำไมมันถึงไฟไหม้อ่ะ
ก็เพราะว่ามันกระโดดเข้าไปในกองไฟ
อ่าเพราะอะไร
เพราะว่ามันคิดถึง
มันรัก
มัน มันรัก
มันรัก
มันรักแม่
อ่ามันรักแม่มันด้วยความรัก
แล้วก็ แม่คนนี้
อ่าด้วยความรักแม่มันจึงยอมตายกระโดดเข้ากองไฟตายทั้งกี่ตัว
ห้า
เจ็ดตัวมัน มันตายไปกลายไปเป็น
เออ สวรรค์
กลายไปเป็น
กลายเป็นดาว
อ่าเขาเรียกว่าดาวอะไร
ดาวอังคาร
เอ้ยดาวอังคารอะไรล่ะดาวลูกอะไร
ไก่
ดาวอ่าดาวลูกไก่เก่งมา
ดาวไก่ แล้วคนกลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะ
ก และเด็กๆแหงนขึ้นไปบนท้องฟ้าก็จะเจออะไร ดาวอะไรคะ
ตั้ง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 
ดาวลูกไก่เจ็ดตัวเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย
ตั้งลูกไก่เด็ดเดือ
อ่าจบแล้วครับก่อนจบแล้วครับ
ปิดได้แล้ว จบแล้วครับ
อืม